Here's Luis Diaz here. It's brilliant from Diogo Jota. Yes!
นี่คือลูกยิงลูกสุดท้ายที่ดิโอโกโชต้ายิงให้กับสโมสรลิเวอร์พูลครับ เป็นการยิงใส่เอเวอร์ตัน ทีมที่เป็นคู่ปรับตลอดกาลของลิเวอร์พูลอีกหนึ่งทีม เกมนั้นลิเวอร์พูลชนะไป 1-0 ครับ และเป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญที่พาลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกในปีที่แล้ว แต่เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมปี 2025 ครับ โชต้าเกิดอุบัติเหตุ และเสียชีวิตครับ คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นการ glorify หรือการเชิดชูดิโอโกโชต้าที่ทำประโยชน์ให้กับทีมลิเวอร์พูลมาโดยตลอดครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่หัวใจของแฟนลิเวอร์พูลทั่วโลกต้องจมดิ่งด้วยความโศกเศร้าครับ คลิปนี้เพื่อรำลึกถึงชีวิตอันทรงคุณค่าและเส้นทางอาชีพอันน่าประทับใจของนักฟุตบอลผู้เป็นที่รักของแฟนลิเวอร์พูลอีกหนึ่งคนครับดิเอโก โชต้า เตเซรา ดาซิลวาครับ โชต้าเกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมปี 1996 ครับ ที่เมืองมัสซาเรรอส ประเทศโปรตุเกส ตั้งแต่วัยเด็กเขาได้แสดงให้เห็นถึงความหลงใหลในฟุตบอลที่ลึกซึ้งเกินกว่าเด็กในวัยเดียวกัน การวิ่ง การเลี้ยงบอล การสัมผัส ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนบ่งบอกถึงพรสวรรค์ที่ธรรมชาติได้มอบให้กับเด็กคนนี้ ดังประกายแห่งดวงไฟเล็กๆ ที่พร้อมจะลุกโชนได้ตลอดเวลา เขาได้ร่วมทีมเยาวชนกับสโมสรที่ชื่อกอนโดมา ซึ่งเสมือนบ้านหลังแรกในเส้นทางอาชีพของเขา ทีนี้โจต้าก็ได้รับการบ่มเพาะทั้งทักษะพื้นฐาน ความเข้าใจในเกม และที่สำคัญที่สุดคือวินัย ความขยันหมั่นเพียร ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลระดับโลกได้อย่างสง่างามครับ ความสามารถของโชต้าในตอนเด็กนั้นโดดเด่นเกินกว่าใครที่จะมองข้ามครับ จนมาถึงปี 2014 โอกาสครั้งสำคัญก็ได้มาถึง เมื่อเขาได้เซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรปากอสเดเฟเรราในฐานะดาวรุ่งในวัยเพียง 17 ปี และได้ลงประเดิมสนามในระดับอาชีพ และเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ฟอร์มการเล่นที่เปี่ยมไปด้วยพลัง ความคล่องตัว และเซนส์ฟุตบอลของเขาทำให้เขากลายเป็นคนที่น่าจับตามองในบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป ชื่อของโชต้าได้เริ่มถูกกล่าวขานถึงในฐานะเพชรเม็ดงามแห่งวงการฟุตบอลโปรตุเกส ด้วยฟอร์มอันร้อนแรงนี้ครับแอตเลติโกมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปนจึงไม่รอช้าที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมในปี 2016 แม้ว่าจะไม่ได้ลงสนามให้กับชุดใหญ่ของตราหมีมากนัก แต่ประสบการณ์ในสโมสรระดับโลกก็เป็นส่วนสำคัญในการลับคมฝีเท้าของเขา และในปี 2017 โชต้าได้ย้ายมาสู่เกาะอังกฤษ โดยเป็นการย้ายเข้ามายืมตัวยังสโมสรวูฟแฮมตันวอนเดอเรอร์สในศึกแชมเปี้ยนชิพที่นี่เองโชต้าก็ได้สร้างตำนานบทใหม่ เขาไม่ใช่แค่ผู้เล่นดาวรุ่งอีกต่อไปแล้ว แต่คือกำลังสำคัญที่ช่วยให้หมาป่าผงาดขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้ เขากลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน วิ่งไม่มีหมด และการทำประตูที่เฉียบคม บทบาทของโชต้าที่วูฟแฮมตันพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริง และทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอีกคนหนึ่งเลยครับ วันที่ 19 กันยายน ปี 2020 คือหนึ่งในวันสำคัญของโชต้าครับ เมื่อสโมสรลิเวอร์พูลทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตัดสินใจทุ่มเงินกว่า 41 ล้านปอนด์เพื่อคว้าเขาเข้ามายังถิ่นแอนฟิลด์ การย้ายทีมครั้งนี้ถือเป็นเครื่องยืนยันคุณภาพที่เขามี และโชต้าก็ไม่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลผิดหวัง เขากลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ในแนวรุกอันโดดเด่นของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมเยอร์เกนคล็อปไม่ว่าจะเป็นการสอดขึ้นมาทำประตูจากตำแหน่งปีก การเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า หรือการเป็นตัวสำรองที่ลงมาเปลี่ยนเกม โชต้าทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างไร้ที่ติ เขามักจะทำประตูสำคัญในสถานการณ์ที่ทีมต้องการประตูเสมอ และเป็นส่วนหนึ่งในการคว้าแชมป์สำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FA ครับ คาราบาวครับ รวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี 2025 แฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นได้เห็นนักรบผู้ไม่ย่อท้อ ผู้ที่ทุ่มเททุกหยาดเหงื่อแรงกายให้กับตราสโมสร และชื่อของดิเอโกโชตาจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลตลอดไปครับ